เริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว เริ่มแล้ว เอาดูดีๆนะคุณลูกค้า <laughs> ขนาดนี้กำลังพอดี
ขนาดไหนกำลังพอดีคะ
ขนาดนี้แหละครับพอดีแล้ว
เหมือนปูนก่อสร้างไหม
ไม่เหมือนครับมันจะออกดำกว่าปูนก่อสร้างครับผม
อันนี้ผสมอะไรมั่งคะ
ผสมกาวกับปูนอินฟราเรดครับผม
ปูนอินฟราเรด
ขนาดนี้ครับผม ดูดีๆ ขนาดนี้พอ
โอเค
และวิธีการใช้คือมือ ราดข้างๆ ใส่ข้างๆให้มันเต็ม ร่อง แล้วก็ใส่ตรงกลางด้วยนะค ครับ อย่าวงนอกวงในครับผม
ใส่วงในเพื่ออะไรคะ
ใส่วงในเพื่อไม่ให้แก๊สออกมาวงนอกครับ
ถ้าแก๊สออกมาวงนอกจะเป็นยังไงคะ
มันก็จะหลีไม่ได้เลยครับ
แล้วมันจะมีเสียงไหม
ไม่มีครับ
มันจะหรี่ไฟเฉพาะวงในไม่ได้
มันจะหลีไปถ้าใส่แล้วใส่ตรงกลาง
ถ้าไม่ใส่กาววงในเวลาหรี่ไฟให้เหลือตรงกลางวงนอกก็ยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่เหมือนเดิมครับผม
เลยต้องใส่กาวตรงวงข้างใน
ครับ แล้วก็ทับเข้าไป แล้วก็เอากาว ที่เหลือ ใส่ข้างนอกอีกครับ อย่าให้มันเป็นรู
ปิดช่องอากาศให้หมด
ปิดช่องอากาศให้มันหมด อย่าให้มันเป็นรูถ้าเป็นรูแล้วมันจะพึบ
จะมีเสียงพึบๆขณะใช้งาน
ครับ ถ้าเราปิดไม่หมดมันจะดังพึบพึบพึบ เหมือนหัวเตามันจะแตก แต่ถ้าเราปิดหมดปึ๊บ มันจะไม่ดัง มันจะปกติทุกอย่าง ถ้าใช้ไม้มันก็ ไม่ถนัด
โอ้ใช้ไม้ไม่ถนัดใช้มือถนัดที่สุด
ใช้มือ เพราะว่ามันไม่เป็นอันตรายเท่าไหร่ ล้างออกพอเราทำ
ล้างออกได้ไม่กัดมือ
ไม่กัดมือ
เพราะมือด้านแล้ว
<laughs> อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วครับผม
ไหนโชว์ซีล็อกข้างๆเป็นยังไง หมุนโชว์
อย่างนี้นะครับ
ปิดช่องอากาศให้หมด
ช่องอากาศให้มันหมด
แล้วไงต่อคะ
แล้วก็ใส่ขอบนะครับ ใส่ขอบไป เออ ถูกใจอะไรล่ะที่ เสร็จแล้วครับผมดูดีๆนะครับเสร็จแล้ว เวลาใช้งานปล่อยทิ้งไว้สัก24 ชั่วโมง
ต้องให้กาวปูนกาวแห้งให้ครบ24 ชั่วโมงถึงจะใช้ได้ใช่ไหมคะ
ครับ
เปิดแก๊ส ยังไม่ได้ทำความสะอาดนมหนูเลยนะ
ลองดู โอเค ปิด
ปิด อ้าว ปิด อ้าวจัดการ
ครับ ไข่แมงมุม เต็มเจี๊ยบเลย
เปิด
อันนี้ปกตินะครับไม่เป็นไรแล้ว โอเค เคยังครับ
โอเคครับ
ปิด
ปิด
50